เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม MRH Channel อีกเช่นเคยเลยนะครับและในตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ แต่ว่าในวันนี้นะเราไม่ได้มาเล่นเกมนะ วันนี้เราจะมาแนะนำโปรแกรมนะครับที่สำหรับบีบอัดไฟล์วิดีโอนะครับให้มันเล็กลงนะฮะโปรแกรมที่ว่าวันนี้ก็คือโปรแกรม Handbrake นะครับใช่ไหมอ่านถูกนะครับโปรแกรมจะมีรูปนั่งหน้าตาอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็หน้าตา interface ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะฮะโอเคนะครับซึ่งโปรแกรมนี้นะครับมีคุณสมบัติในการบีบอัดไฟล์ให้มันเล็กลงนะครับฟังก์ชันนะครับก็ทำง่ายๆเลยนะครับ วิธีทำก็เหมือนกับโปรแกรมแปลงไฟล์ทั่วๆไปนะครับ คือเราสมมติว่าเราจะแปลงไฟล์นี้ใช่ไหมครับเราลากไฟล์นี้มาใส่นะครับลากมาเลยนะลากมาใส่มา มันก็จะทำการโหลดนะครับพอมันโหลดเสร็จปุ๊บเราบอกว่าตอนนี้เรามีโปรแกรมนี้อยู่นะ เวลาเท่าไหร่ ถ้าเราจะให้มันเซฟไปตรงไหนเราก็ต้องกดตรงนี้ด้วยครับ กด ว่าได้ปล่อยทางไหนงั้นกดให้มันทำไม่ได้ใช่ไหม <laughs> กดให้มันเริ่มไม่ได้เพราะนั้นต้องตั้งกำหนดว่ามันจะให้มันบันทึกไว้ที่ไหน นะสมมติเราไว้ตรงนี้นะครับ ผมจะขึ้นว่าทดลองแล้วกัน ทดลองนะครับช่วยทดลองกดเซฟไปปั๊บ นะครับมันก็จะบอกว่าเราต้องเซฟไว้ตรงนี้นะหน้า desktop นะครับ new folder 2 นะครับอันนี้ก็จะบอกถึงไซส์นะครับขนาดของวิดีโอว่าขนาดจะใหญ่ขนาดไหนไม่ถึง ขนาดคือขนาดบอกไงดีวะมันไม่ <laughs> นั่นแหละส่วนตรงนี้ก็ไม่ต้องสนใจมันนะข้ามไปนะมาดูที่วิดีโอเลยครับโค้ดของวิดีโอนี้จะเป็น H นะครับ H 264 นะครับ เดี๋ยว X 264นั่นเองนะครับซึ่งวิดีโอแบบนี้มันจะทำให้ภาพของเรา มีขนาดที่เล็กมากนะฮะนี่นะครับมันจะมีให้เลือกอยู่2แบบนะครับ อันนี้มันจะเป็นแบบว่าเฉลี่ย เขาเรียกว่าอะไรเดีย drop คุณภาพลงมาหน่อยคือโปรแกรมนี้นะครับถ้าเราใช้โปรแกรมนี้ในการบีบอัดจะทำให้คุณภาพไฟล์ของวิดีโอเราอาจจะ drop มาหน่อยหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เกียรตินะก็ถือว่าระดับที่ดูได้เลยล่ะ ส่วนถ้าเป็นอันนี้นะครับมันจะให้เรากำหนดเองนะครับว่าเราจะให้ bitrate ของวิดีโอเราเท่าไหร่นะครับ นะซึ่งผมใช้อันนี้ละอันบนเลยกว่าครับ นะครับส่วนมันดูตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นอ่าน refresh rate นะครับอ่านถูกหรือไม่ frame rate อ่าน refresh อะไรอ่าน frame rate นะครับเลือก frame rate ได้นะครับว่าจะให้เราแปลงไฟล์มา frame rate เท่าไหร่แต่ถ้าเราเลือกอันนี้นะครับคือมันจะใช้ ค่า frame rate ตามต้นฉบับเลยนะครับเพราะนั้นคุณก็ไม่ต้องเลือกเอาอันนี้แหละนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นเรื่องของโทนสีนะครับอันนี้ก็เป็นโปรไฟล์ คุณเลือกได้นะครับว่าจะเอาเป็น main หรือเอาเป็น high นะฮะผมก็เลือก main ปกตินะครับนี่ก็เลือกของเลเวลคุณจะเอา 4.0 หรือ 4.2 ก็ได้นะครับแล้วแต่ความต้องการแต่ว่าถ้าลิงก์ เพิ่มมากขึ้นมันก็ ขนาดก็จะอาจใหญ่ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ทำการบีบอัดให้ดูนะครับพอเราตั้งค่าเรียบร้อยนะครับกดเริ่มนะครับสตาร์ทไปนะครับ คุณจะสังเกตเห็นใช่ไหมครับข้างล่างนี้นะฮะข้างล่างนี้ครับมันค่อนข้างที่จะแปลงไฟล์เร็วอยู่นะครับแล้วก็มันจะมีบอกด้วยว่า frame rate ตัวเนี้ยมัน run กี่ frame rate อยู่ต่อวินาทีเนี่ยตอนนี้คือมัน run 200 เฟรมต่อวินาที frame rate ผมมัน60 เฟรมต่อวิก็แสดงว่ามัน render ประมาณ4 4ป่ะ4ประมาณ4วิต่อวินาทีหนึ่ง เข้าใจไหมประมาณนั้นนะครับแล้ววิดีโอผมยาวเท่าไหร่ก็ดูครับมันบอกว่าอีก2นาทีกว่านะครับนี่จะบอกว่าอีก2นาทีจะเสร็จนะ แล้วก็ตอนนี้ใช้เวลาไปแล้ว30กว่าวิ30 40วินะครับเดี๋ยวรอไปนะครับรอจนมันเสร็จนะครับโอเคนะครับตอนนี้ก็ทำการ render จนเสร็จแล้วนะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูขนาดไฟล์ก่อนนะครับว่าไฟล์ต้นฉบับกับไฟล์ที่เรา ได้แปลงไฟล์มาแล้วนะครับบีบอ่านมาแล้วจะขนาดเท่าไหร่นะครับมาดูที่ขนาดไฟล์ต้นฉบับก่อนนะครับ ไฟล์ต้นฉบับที่ผมใส่เข้าไปนะมีขนาดเท่ากับ649 เมกนะครับผมแล้วมาดูกันว่าถ้าเราพอเราบีบอัดแล้วไฟล์จะเหลือเท่าไหร่นะฮะ มาดูที่ทดลองนะครับ ไฟล์เหลือ34นะจ๊ะ บอกเลย ว่าเหลือแค่34เองนะครับ คือมันหายไปเยอะนะจาก600กว่าเหลือ34อ่ะ และซึ่งผมก็ใช้ไฟล์อันนี้แหละครับที่อัพลง YouTube ไป นะ เนี่ยผมใช้อันนี้อัพไปเหมือนกันแหละ นะครับ คุณมาดูได้เลยนะว่ามัน สุดยอดนะเดี๋ยวดูขนาดคุณภาพไฟล์
เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม MRH Channel กันอีกเช่นเคย
ไหมครับว่า ความคมชัดก็เหมือนปกติเลยอ่ะเหมือนกับคุณไปดูได้ในchannel ผมนะไอคลิปเนี้ยที่ผมอัพไปใน YouTube อ่ะคือถ้าเราอัพลง YouTube ไปอ่ะมันก็จะ drop คุณภาพลงไปอีกหน่อยหนึ่งด้วยนะ ซึ่งถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่าไฟล์ทำให้ไฟล์เล็กลงมาเยอะเลยถือว่าเยอะมากๆมากๆเลยนะฮะและคุณภาพก็ค่อนข้างที่จะดีนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาแนะนำเดี๋ยวแนะนำวิธีการหานะครับคือโปรแกรมนี้นะครับเป็นโปรแกรมฟรีนะ Handbrake นะครับที่ search ไปแพะ นะนี่จะโหลดตรงนี้ก็ได้หรือจะโหลดจาก ซอฟต์แวร์ไทแวร์นี่ก็ได้นะครับ ถ้าไทแวร์ก็นี่นะครับเลื่อนลงมานะฮะเจอ download ตรงนี้นะครับกดเข้าไปครับ แล้วคนก็กด ตรงที่ตรงนี้นะครับแล้ว Windows นี่ฮะ32 บิตกับ64 บิตคุณก็ดูนะครับผมใช้นี้ครับกดไปแต่มันก็กดไปแล้วมันก็ เป็นมันเหมือนกัน นะอ้าว มันใช้ไม่ได้แล้วงั้นก็ <laughs> ใช้อันนี้นะนี่ download นี่ อันนี้เลยนะครับเข้ามานะฮะคุณก็จะเจอหน้านี้นะครับมันก็จะมีให้เลือกว่าคุณจะ download แบบไหนนะครับ จาก Mac หรือจาก ทาง Windows ครับก็เลือกนะครับ32 บิตหรือ64 บิตของผมก็เลือก64 บิตนะครับปั๊บกดคลิกเข้าไป เท่านั้นแหละครับมันก็เริ่มโหลดแล้วนะมันก็มีแค่นั้นแหละโอเคหยุดโอเคนะครับเรื่องการติดตั้งก็ติดตั้งปกติเลยง่ายๆครับเป็นโปรแกรมที่ใช้ง่ายมากครับสำหรับใครที่ชอบก็ ไปสามารถโหลดมาใช้ได้นะฮะมันค่อนข้างมีประโยชน์นะครับคุณจะได้ไม่ต้องรอแบบอัปโหลดนานๆนะบางไฟล์ของผมนี่หลายหลายจิกเลยนะเป็นจิกนะแปลงไฟล์มา เดี๋ยวมาเอามาให้ดูครับมาดูกันนะครับตรงนี้นะฮะคุณเห็นไหมครับว่าโปรแกรม Lambo ผมไม่ได้โปรแกรมนี่คลิป Lambo ที่ผมอัพไป Limbo อะ ดูขนาดไหมครับ30กว่าจิก3กว่าจิกโอ้โห 3.4 3 จิกโคตรใหญ่นะฮะผมก็เอาไปแปลงไฟล์นะครับไฟล์ที่ได้จะเป็นขนาดเท่านี้ครับดูครับนี่ครับไฟล์ที่ผมแปลงมาแล้วจะเหลือเท่ากับ300เนี่ยจาก3ถัดจิกกว่าเหลือ300ก็คิดเอาเลยกันนะครับว่ามันดีขนาดไหนนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมไปโหลดมาใช้นะแล้วก็อย่าลืมที่จะ Subscribe Channel ผมด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า